สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ครับมา เบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านำกันนะครับพี่น้องนี่ บึงกาฬบอลิคำไซครับ โอ้มาเบิ่งความคืบหน้าครับพี่น้องโอ้ลมแรงครับมื้อนี้ ลมแรงอีหลีพี่น้อง โอ้ภาพจะสั่นนะครับนี่ พี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้เข้ามาอัปเดตนะครับ เพิ่น เพิ่นจะแขวนได้ห้าเส้นแล้วครับ ลมแรงอีหลีครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งลมพัด สวัสดีครับ สวัสดีครับสุสุภกิจบ่ครับนี่ ครับเบิ่ง ฝั่งลาวนะครับเบิ่งทางฝั่งลาวครับ ฝั่งลาวเนี่ยครับ ต้นที่สี่นะครับที่อยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับเนี่ย นี่จะเป็นต้นที่สามนะครับนำมาจากไทย ครับ เริ่มได้ยาวกว่าเก่าแล้วครับเบิ่งเบิ่งจุดที่จะจอดกันนะครับ นะครับเบื้องต้นนี้ครับ เหลือประมาณ สิบสองเมตร จากสายตาเปล่านะครับนี่ แบบคิดเบิ่งว่าแบบมันได้สี่เมตรนะครับ มาประกบใส่กันประมาณ น่าจะเหลือประมาณสิบ สิบสอง สี่สามสิบสองสิบสองเมตร บรรยากาศลมแรงครับมื้อนี้ เบิ่งคนงานยังย่างอยู่ครับผม พี่น้องคนงานโอ้ครับ ลมแรงครับพี่น้อง โอ้ยภาพสั่นเลย เบิ่งลมแรงจักแรงบ่แรงครับผม โอ้ย เดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาให้เบิ่งคนงานนะครับ เบิ่งเส้นสลิงครับกับหัวคนครับ ส่ำกันเลยครับ เส้นใหญ่อีหลีครับมาตรฐาน สวัสดีครับคนเบิ่งแปดคนครับพี่น้อง สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมจะให้เบิ่งประมาณส่ำนี้ครับ ภาพจั่งบ่สั่นแรง นี่จะเป็นสะพานเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับนี่ สะพานใหม่ล่าสุดเลยครับนี่ บึงกาฬบอลิคำไซนะครับนี่ ตั้งอยู่บ้านดอนยม ตำบลไคศรีครับนี่ อำเภอเมือง จะเป็นจังหวัดบึงกาฬของเราเองครับพี่น้อง เมื่อผมเห็นเครนหมุนอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ เบิ่งคนงานย่างไปย่างมาครับพี่น้องเบิ่ง บ่แล้วดอกครับ ปีใหม่ น่าจะกลางปีอีกครับ เบิ่งครับนี่ ต้นแรกนะครับ คนจะหลาย โอ้ ช่วงนั้นสงสัยคนพักเที่ยงครับ สงสัยคนพักเที่ยงครับ เพราะว่าต้นนี้จะบ่มีคนครับ สงสัยเพิ่นหากะกินข้าวอิ่มแล้ว เริ่มประจำการนะครับ ทุกคนนะครับ ประจำแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ แต่ละจุดนะครับพี่น้อง โอ้ ลมพัดแรง สายลมหนาวนะครับ สายลมหนาวสาวๆขาแตก อ้าวพี่น้อง จักสิว่าหยัง เบิ่งไปพร้อมกันโลด อ่าพี่น้อง เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์สดสักนิดนะครับ ลมมันแฮงครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเอาคลิปเอาครับ ลมมันแฮงครับ ไลฟ์สดเนี่ยก็คือแบบให้ช่องมันเดินนะครับ ให้ระบบ เอ ไอ มันดันนะครับ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณคนเข้ามาเบิ่งนะครับ ลมมันแฮงครับ แต่เบิ่งนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้อง ขอลงไลฟ์สดก่อนนะครับ สวัสดีครับ